พออากาศมันเข้ามาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็จะหนาแน่นมากความดันมันก็สูง
มันก็จะดังขึ้น
แล้วเนี่ยมันก็จะมีความดันมันก็น้อยใช่ไหม
เรื่องแสงนี่คือเดินทางยังไงเราเห็นแสงแบบไหนได้บ้างแสงมีอะไรยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องแสงก็ทำกัน400-500
น่าสนใจเลยนะ
ปีนะคุณเดี๋ยวเขาจะเข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวกลางของเสียงเนี่ยตัวกลางชนิดไหนครับที่สามารถพูดแล้วส่งไปได้ไกลที่สุด
เอางี้เคยดูวิดีโอที่เขายิงกระสุนปืนป่ะ
สวัสดีครับอาร์ตเพิ่งจะเดินผ่านอุโมงค์พลังงานมาตรงนี้นะครับอยู่ที่ชั้น 3 ของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์บริเวณนี้เนี่ยจะจัดแสดงเกี่ยวกับพลังงานพื้นฐานต่างๆทั้งหมดเลยนะครับวันนี้มีคำถามครับจากผู้ชมทางบ้านถามมาว่าเสียงและแสงเนี่ยคืออะไร เสียงและแสงคืออะไร และมันเดินทางต่างกันยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าวันนี้ครับมีคำตอบแน่นอนแต่ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาที่ฝนตกเนี่ยเราจะต้องเห็นวิฟ้าแลบแล้วค่อยมีเสียงปุ้งฟ้าร้องตามมาผมก็สงสัยครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้วันนี้มีคำตอบครับติดตามกันได้เลยครับผม
ช่วงการค้นพบ
คุณเคยคิดบ้างหรือไม่ครับว่าในความเงียบนั้นไม่มีเสียงใดๆอยู่เลยจริงหรือไม่ ในความเป็นจริงแล้วนะครับมนุษย์เนี่ยสามารถได้ยินเสียงที่มีความถี่ช่วงหนึ่งเท่านั้นคือตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์ ได้แก่เสียงพูดคุยกันหรือว่าเสียงเกิดจากดนตรีแต่ว่าสัตว์บางชนิดนั้นอย่างเช่นค้างคาวหรือปลาโลมาสามารถรับรู้และใช้ประโยชน์ของคลื่นเสียงในความถี่ที่สูงกว่าที่มนุษย์เราได้ยินเพื่อสื่อสารและระบุตำแหน่งได้ในปีคริสตศักราช 1880 ปีแอร์และแจ็คคอรีนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสได้ทำการทดลองเกี่ยวกับความต่างศักย์ของไฟฟ้าระหว่างผลึกหินควอตซ์กับเกลือโรเซลลี่ภายใต้ความกดดันสูง เมื่อเพิ่มค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้าให้มากขึ้นจะทำให้ผิวพื้นของผลึกเกิดการสั่นสะเทือนจนเกิดเสียงที่มีความถี่สูงเกินกว่าที่มนุษย์จะได้ยินซึ่งมีประโยชน์นำมาพัฒนาต่อยอดมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์หลากหลายทั้งเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์เสียงต่างๆเช่นไมโครโฟนและเครื่องบันทึกเสียงเป็นต้นครับ ท่อนำเสียง ฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีใครคุยกับผมเลย แต่ว่าผมกลัวจะพังเพราะว่าผมน้ำหนักเยอะครับไปดีกว่า A E A O U สุดยอดใช่ไหมครับผม ฮัลโหลฮัลโหลอาร์ตกินข้าวยัง กินแล้วกินแล้วอ้วนเป็นหมูแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราจะได้ยินเสียงจากมุมห้องหนึ่งที่เขากระซิบจากอีกมุมห้องหนึ่งโอ้โหเป็นไปได้ยังไงเสียงก็เดินทางยังไงแต่ว่าวันนี้ครับไม่ต้องสงสัยเพราะจะมีผู้รู้มาให้คำตอบ สวัสดีครับพี่เอกครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับผมเป็นกูรูเลยนะครับเรื่องของเสียงและก็แสงนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยอาร์ตเดินทัวร์บริเวณนี้หมดแล้วนะครับได้เล่นเครื่องเล่นมากมายเลยตอนนี้มีคำถามในหัวครับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยที่เข้าหูของเราเนี่ยเสียงมันคืออะไรครับพี่เอก
เสียงก็เป็นคลื่นกลชนิดหนึ่งเอาเป็นว่าจินตนาการถึงเม็ดทรายก็ได้เม็ดทรายเล็กๆแล้วพอเวลาเราพูดเนี่ยก็คือว่า
ครับ ครับ
เหมือนเราไปกระแทกมันอะแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปชนกับโมเลกุลข้างๆมันเนาะ
ครับ
แล้วก็ชนชนชนกันถึงหูเรา
อ๋อแปลว่าสมมติว่าผมอยู่กับพี่เอกตรงนี้
เออ
นี่คือเม็ดทรายเต็มไปหมดเลยจริงๆเสียงผมเนี่ยมันแค่นี้เองไม่ได้ถึงหูพี่เอก
เออมันก็ค่อยๆชนชนชน ไม่ได้ถึงหูหรอก
ปุ๊บผมบอกพี่เอก ทรายก็กระเด้งไปพี่เอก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 
ก็ ประมาณนั้น
ถูกต้องไหมฮะ
ก็ประมาณว่าเม็ดทรายก็ชนต่อๆกันอ่ะ
มันผ่าน
มันผ่านไปผ่านตัวกลางไปอ่ะ
ตัวกลางเข้ามา อ๋อถ้าเกิดว่าพูดถึงผ่านตัวกลางเนี่ยและตัวกลางของเสียงเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ก็อะไรก็ได้ที่มันสั่นได้
มันก็สั่นได้เกือบทุกอย่างนะ
อ่ะก็ใช่มันก็เลยเป็นตัวกลางเกือบหมดไงยกเว้นสุญญากาศเหมือนแบบเพราะมันไม่มีอะไรให้สั่น
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของเสียงเนี่ย มีแค่นี้เลย
มีแค่นี้เลยมีเรื่องของการสั่นแค่นี้เลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวกลางของเสียงเนี่ยตัวกลางชนิดไหนครับที่สามารถพูดแล้วส่งไปได้ไกลที่สุด
เอางี้เคยดูวิดีโอที่เขายิงกระสุนปืนป่ะ
อ่ะ
อ่ะที่เขาพอยิงกระสุนปืนผ่านอากาศมันก็ไปได้ไกลใช่ป่ะ
ครับ
แต่พอยิงกระสุนปืนผ่านน้ำอ่ะ
ครับ
มันก็ไปได้ไม่เท่าไหร่แล้วมัน
มัน
ก็แผ่วละเห็นป่ะอ่ะเหมือนกันเหมือนเรามีเจลมาสักอันหนึ่งแล้วเราโยนลูกบอลก็ได้ลงไป สักพักหนึ่งก็เกิดคลื่นใช่ไหมแต่คลื่นมันก็น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันเกิดการเสียพลังงานระหว่างที่มันถ่ายไปอะไรก็ตามที่มันหนืดหรือตอนที่มันสั่นมันสูญเสียพลังงานไปด้วยมันให้พลังงานความร้อนออกมาพวกนี้ก็จะเป็นตระกูลที่เสียงส่งผ่านได้น้อยคือส่งไปได้ไม่ไกล
ครับ
อย่าง
อ๋อให้อย่างนั้นแปลว่าอุณหภูมิมีผลดิ
มีผลอุณหภูมิมีผลอยู่แล้วคือจริงๆมันมีผลหมดเลยคือแม้แต่ความหนาแน่นก็มีผลจริงๆแล้วยิ่งความหนาแน่นสูงมากๆเนี่ยเสียงยิ่งวิ่งเร็วขึ้นนะ อย่างเหล็กเนี่ยเสียงวิ่งเร็วกว่าอากาศตั้งไม่รู้กี่เท่า
จริงเหรอ
จริงจริงจริงลองเลยสมมุติว่าผมวางเหล็กไว้ท่อนหนึ่งเลยนะในสระว่ายน้ำก็ได้
ครับ
แล้วผมเคาะเหล็กเนี่ยเสียงผ่านเหล็กไปคุณจะได้ยินเสียงสองรอบเสียงรอบแรกผ่านเหล็กไปแล้วเสียงรอบที่สองอ่ะผ่านน้ำไป
ผ่านขึ้นน้ำไปแล้วเสียงเนี่ยเคลื่อนที่เนี่ย มันคือเคลื่อนที่ผ่านการสั่น
ใช่เคลื่อนที่ผ่านการสั่นของตัวกลางไง
ผมเห็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับอยู่ตรงหน้าผมดูเครื่องนี้ดีกว่าผมว่าพี่เอกน่าจะอธิบายผมได้เห็นถึงภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
สมมุติว่าเนี่ยเป็นท่อนอากาศนะแต่ละเส้นที่เราเห็นเนี่ยเป็นโมเลกุลอากาศก็ได้ ทีนี้ จะสังเกตว่าเวลาผมกระตุกมันเนี่ยมันค่อยๆสั่นต่อๆกันไปใช่ไหม
ไปข้างหน้า
เพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันก็คือเนี่ยเราถึงเรียกว่ามันคลื่นตามยาวเพราะว่าอะไรเพราะเสียงเคลื่อนที่ไปทางนี้คือคลื่นเคลื่อนที่ไปทางนี้แล้วการเคลื่อนไหวของอนุภาคเนี่ยมันก็อยู่ใน
เส้นนี้
เส้นเดียวกัน ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆเสียงมันก็เคลื่อนที่แบบนี้แหละแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีส่วนที่มันยืดหดยืดหดยืดหดไปเจอกันใช่ไหม คือมันไม่ได้ยืดพร้อมกันอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพออากาศมันเข้ามาอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็จะหนาแน่นมากความดันมันก็สูง
มันก็จะดังขึ้น
แล้วเนี่ยมันก็จะมีความดันมันก็น้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างลำโพงเสียงเบสที่เรายิงตึ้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 งเราสั่นเนี่ยก็เพราะว่าความดันมันมาถึงเราใช่ป่ะเพราะฉะนั้นหลายๆ ครั้งคนก็จะเรียกว่า เสียงเนี่ยเป็นคลื่นความดัน ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกันมันก็คือการสั่นความดันเป็นผลของการสั่นที่เกิดขึ้นคือจะมองว่าเป็นคลื่นความดันก็ได้
อย่างนี้นี่เอง แต่ เสียงสูง กับเสียงต่ำล่ะ
เอางี้ถ้ามองจากตรงนี้นะมันก็จะเหมือนกับว่าเนี่ยการเคลื่อนที่ ยืดหดยืดหดแบบช้าๆเนี่ย ซึ่งเราเรียกว่าความถี่ต่ำเนี่ยก็คือการเคลื่อนที่ครบรอบเนี่ยมันเกิดขึ้น ต่อ1วินาทีเนี่ยเกิดขึ้นน้อยเนี่ยเราเรียกเสียงเนี่ยว่าเสียงต่ำคือเสียงที่มีความถี่ต่ำเนี่ยคือการสั่นต่ำเนี่ยการสั่นเกิดขึ้นช้าๆเนี่ยเรียกว่าความถี่ต่ำแต่การสั่นเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยเรียกว่าความถี่สูง
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความถี่ต่ำนั่นก็คือเสียงต่ำเลยแหละ
ใช่ใช่
ถ้าความถี่สูงก็จะเป็นเสียงสูง ทีนี้ความถี่เราสามารถกำหนดมันได้ไหม
ก็กำหนดปกติแล้วเราก็กำหนดผ่านตัวเราอยู่แล้วใช่
ผ่านตัวเราเอง ถูกไหมครับแล้วกำหนดผ่านตัวเราเองคือเสียงในร่างกายของเราเนี่ย
อุ้ยจริงๆมีเครื่องเล่นเลยเรื่องนี้
มีเครื่องเล่นเลย
มีเครื่องเล่นเลยด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย ลืมอีกแล้ว
จริงๆก็ดูแล้วแหละแต่ไม่รู้
ไปดู
ไปดูก็ได้ไปดูก็ได้
ตามไปดู มีเครื่องเล่นเลยอันเนี้ย
และนี่คือเครื่องมือที่พี่เอกบอกว่าจะ
ใช่จะตอบคำถามคุณเมื่อกี้นี้
ว่าเสียงสูงเสียงต่ำเป็นยังไง
ต่ำอะไรยังไงเพราะว่าอย่างเวลาเราพูดเนี่ยเรามีการทำเสียงสูงเสียงต่ำอยู่แล้วแต่กลัวจะไม่เข้าใจถ้าดูที่ท่อนเนี่ยจะเห็นว่ารูปร่างมันเปลี่ยน พอรูปร่างมันเปลี่ยนถ้าเราใส่เสียงเข้าไปเหมือนกันนี่คือเสียงเบสนะครับเสียงเบสธรรมดาเนี่ย พอใส่ลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันผ่านรูปร่างแต่ละอันมันให้เสียงไม่เหมือนกันนะ
เสียงที่มันต่างกันนะครับสรุปแล้วก็คือเกิดจากตัวนี้ ตัวท่อแก้วนี้นะครับที่มีรูปทรงที่แตกต่างกันซึ่งก็เปรียบเสมือนกับคอของเรา
ใช่บริเวณคอและปาก
ช่องคอของเราและปากของเรานะครับที่เรากำหนดมันออกมาเพราะฉะนั้นเสียงสูงกับเสียงต่ำ
ใช่ ขึ้นอยู่กับไอตัวห้องช่องเสียงเนี่ยว่ามัน resonance ออกมาอย่างไรนะจริงๆก็คือว่าเราอยากจะให้รูปทรงของปากเราอยากจะให้มันมีเสียงอะไรออกมาแต่อันนี้คือเราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กว่าอ๋อทำอย่างเงี้ยคุยกันรู้เรื่อง
เรื่องเสียงเนี่ยผมโอเคละผมเก็ตละแต่เรื่องแสงนะครับ
ครับ
เรื่องแสงนี่คือเดินทางยังไงเราเห็นแสงแบบไหนได้บ้างแสงมีอะไรยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องแสงก็ทำกัน400-500
น่าสนใจเลยนะ
ปีนะคุณเดี๋ยวเขาจะเข้าใจ
ช่วงวิทย์ชวนคิด
การประดิษฐ์ของเล่นพื้นบ้านภูมิปัญญาไทยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ให้เด็กๆได้สนุกกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์จากของใกล้ตัวได้เข้าใจเรื่องของเสียงผ่านของเล่นครับ สวัสดีครับพี่แอมแปร์
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมพี่สาวคนสวยของอาร์ตเองครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บริเวณอะไรครับ
บริเวณนะคะของเล่นภูมิปัญญาไทยค่ะ
แล้วของเล่นที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับก็คือมาจากภูมิปัญญาไทยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
และทำให้เกิดเสียงด้วย <laughs> อันนี้คือของเล่นภูมิปัญญาไทยยังไงครับ
ตัวนี้ค่ะคือจักจั่นจริงๆ เป็นที่มาของของเล่นของเราก็คือจักจั่นเสียงใสค่ะ
อ๋ออันนี้คือของเล่น
ใช่ค่ะ
เรียกว่าจักจั่นเสียงใส แต่แหล่งที่มาของของเล่นชิ้นนี้ คือทำมาจากตัว
เลียนเสียงตัวจักจั่นค่ะ
เลียนเสียง อ๋อจากตัวจักจั่นทำไมถึงเกิดเสียงดังขนาดนี้ครับ
การเกิดเสียงนะคะ ตัวนี้จะเกิดเสียงจากตัวของ ยางไม้สนนะคะ เสียดสีกับตัวเชือกค่ะทำให้เกิดเสียง ถ้าเราไม่มีตัวของกระบอกเนี่ย มันก็ยังมีเสียงอยู่แต่ไม่ดัง พอเรามีกระบอกปุ๊บ มันเหมือนลำโพงค่ะ มันก็จะดังขึ้น จากนั้นนะคะ มันจะเกิดการสั่นพ้องของเสียง ก็คือสั่นพ้องของปากกระบอกกับตัวกระบอกทำให้เสียงเนี่ยมันดังมากขึ้นใช่ค่ะ
ดังกังวานไปเรื่อยๆ
ก็เลยเป็นจักจั่นเสียงใสค่ะ
อาร์ตอยากจะมีสักหนึ่งอันกลับไปฝากที่บ้าน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
พี่แอมแปร์พาอาร์ตไปทำหน่อย
ได้ค่ะ
ได้เลยโอเคไป ตอนนี้นี่คืออุปกรณ์ เตรียมเรียบร้อยแล้วครบทุกอย่างแล้วนะครับผมการทำเนี่ยดูแล้วก็คือง่ายมากๆเลย
ได้
อุปกรณ์ตรงหน้าเรานะครับก็จะมีทั้งอันนี้ดินเหนียว
ไม้ไผ่
ท่อ PVC นะฮะขนาดล่ะครับ
ขนาดที่มันต่างกันนะคะ มันทำให้เกิดเสียงต่างกันด้วย
ครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะลองทดสอบเสียงที่มันต่างกันขนาดต่างกัน วัสดุต่างกันต่างกันไหมนะ โดยที่เดี๋ยวเราเอาขนาดของ PVC กับไม้ไผ่ที่มันดูเท่าๆกัน แล้วเดี๋ยวมาลองทำแล้วก็ดูว่าเสียงของไม้ไผ่กับ PVC มันเป็นยังไง
ได้ครับผม
ค่ะ
ทีนี้วิธีการทำครับผมขั้นแรกเลยเราจะเอากระดาษ
ค่ะกระดาษ
ขึ้นมานะครับผม ครับ
เรียบร้อยแล้ว ค่ะทีนี้เราลองเทียบเสียงกันไหมคะ นี่เสียงจากท่อ PVC นะคะอันนี้เสียงจากไม้
ครับผม
เสียงต่างไหมคะ
พอเป็นท่อ PVC เนี่ยเสียงเนี่ย มัน วงกว้างของเสียงเนี่ยมันแคบกว่าแต่พอเป็นตัวไม้ไผ่เนี่ยมันยังไงครับ
พอเป็นไม้ไผ่อะค่ะมันเบากว่าแล้วก็เสียงมันก็เลยดูกว้างกว่าที่มันทึบหรือถ้าสมมุติว่าเป็นดินไปเลยเสียงก็จะยิ่งแหลม
มีตัวอย่างไหมครับที่เป็นดินเป็นอะไรเงี้ย
มี นี่ค่ะอันนี้เป็นดินค่ะจักจั่นที่ทำจากดินค่ะเดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะคะ
อันนี้คืออะไรครับ
แหลมไหมคะ
เฮ้ยอันนี้แหลมมาก พี่แอมแปร์ครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยมานั่งทำตัวอุปกรณ์ ตัวจักจั่นเนี่ย เขาได้ความรู้อะไรเขาได้เทคนิคอะไรบ้างครับ
ค่ะก็จะได้เรียนรู้นะคะเรื่องวงจรชีวิตของจักจั่นแมลงที่มีเสียงเหมือนของเล่นชนิดนี้นะคะแล้วก็เรียนรู้เรื่องการสั่นพ้องของเสียงอีกค่ะ
ก็คือว่าวงจรชีวิตของจักจั่นเนี่ยรู้แน่ๆแล้วคือ18 ปีอยู่ในดิน ขึ้นมาอยู่บนบกอีก2 เดือน
แล้วก็
ผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บตัวเมียวางไข่เสร็จบาย
ผสมพันธุ์ ตาย
ถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บตัวผู้เรามารู้เรื่องของเสียงอีกก็คือตัวผู้จะมี โครงสร้างร่างกายมีอวัยวะที่แตกต่างจากตัวเมีย
อวัยวะ ใช่ค่ะ
คือเขาจะมีกระบังตรงนี้
ใช่ค่ะเป็นแผ่นปิด
สองข้าง เป็นแผ่นปิดเอาไว้นะครับเพื่อทำให้เสียงมันก้องกังวานอยู่ข้างใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทำให้เกิดเสียงได้พอเรารู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็นำมาประดิษฐ์เป็นตัวนี้ขึ้นมาเป็นของเล่นตัวนี้ขึ้นมา
เป็นของเล่นตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าการพ้องของเสียงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ใช่ค่ะ
ทำยังไงโอ้โหความรู้แบบว่าจัดเต็มมากขอบคุณมากครับพี่แอมแปร์วันนี้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้นะครับแล้วก็สนุกสนานขนาดนี้นะครับผม หมุนเพื่อเปลี่ยนพลังงานให้อุโมงค์ แสงธรรมชาติที่เรามองเห็นอยู่ทุกๆวันนี้นะครับสำหรับบางคนแล้วชวนให้คิดตั้งคำถามมากมายแสงเป็นคลื่นเหมือนกับเสียงหรือไม่แสงมีสีไหม การเดินทางของแสงทำได้อย่างไรภายหลังการค้นพบทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าโดยแม็กซ์เวลล์นักวิทยาศาสตร์ต่างสงสัยและตั้งคำถามเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแสงซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าว่าจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางอะไรในภาวะสูญญากาศเพราะในสมัยนั้นเข้าใจกันว่าคลื่นทุกชนิดต้องอาศัยตัวกลางหรือที่แม็กซ์เวลล์เรียกว่าอีเทอร์ในการเคลื่อนที่จนกระทั่งผลของการทดลองของไมเคิลสันและมอร์เล่ที่สร้างอุปกรณ์แทรกสอดได้พิสูจน์ว่าเอกภพไม่มีอีเทอร์ข้อมูลนี้ช่วยให้ไอน์สไตน์สร้างทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1905 การค้นพบนี้ได้ทำให้รากฐานของวิทยาศาสตร์เปลี่ยนโฉมไปอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหลักการของฟิสิกส์แบบนิวตัน และนำวิทยาศาสตร์เข้าสู่ยุคอะตอมทฤษฎีของไอน์สไตน์นั้นชี้ให้เห็นว่าแสงเดินทางเป็นเส้นโค้งในอวกาศและเชื่อว่าทุกสิ่งในเอกภพมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาไม่มีสิ่งใดอยู่นิ่งโดยสมบูรณ์การเคลื่อนที่และเวลาจึงเป็นสิ่งสัมพันธ์ที่ลึกลับท้าทายของนักวิทยาศาสตร์ให้ไขปริศนานี้ให้ได้ครับ โอ้จอร์จมันยอดมากสำหรับเครื่องออกกำลังกายตัวนี้ไม่ทราบว่าพี่เอกมาทำอะไรตรงนี้ครับผม
อ๋อก็คุณถามว่าแสงคืออะไร
ครับผม
ผมก็เรื่องเท้าความเสียหน่อย
ครับผม
อย่างไอ้เครื่องเล่นชิ้นเนี้ย มันเป็นเครื่องเล่นที่ทำให้เราเห็นว่า ถ้าเราหมุนแม่เหล็กผ่านขดลวดเนี่ยมันเกิดไฟฟ้าใช่ไหม
ครับ
ทีนี้แสงเนี่ยถ้าจะคุยกันจริงๆ ก็ต้องบอกว่าเมื่อไฟฟ้าสั่นทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก เมื่อสนามแม่เหล็กสั่นทำให้เกิดสนามไฟฟ้า คุณลองคิดนะ ไฟฟ้าสั่นทำให้เกิดแม่เหล็ก
ครับ
สนามแม่เหล็กสั่นทำให้เกิดสนามไฟฟ้า
ครับ
สนามไฟฟ้าสั่นก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กอีก
ครับ
แล้วมันต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
คุณก็ควรจะมีคลื่นที่มันไปไม่จบสักที เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกปะ
ครับ
แล้วหนึ่งในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตระกูลหนึ่งก็คือแสง
แสงคืออะไร
แสงคือคลื่นไฟฟ้า แสงคือคลื่นของสนามไฟฟ้า กับสนามแม่เหล็ก แต่ทีนี้เราไม่สามารถแยกมันออกจากกันได้ เมื่อสนามไฟฟ้าสั่นมันก็เกิดสนามแม่เหล็ก เมื่อสนามแม่เหล็กสั่นมันก็เกิดสนามไฟฟ้าไง มันมาพร้อมกัน
มันถึงจะเกิดแสง
มันมาอย่างเดียวไม่ได้ด้วย พอมีอันหนึ่งก็มีอีกอันหนึ่ง
พี่เอกครับคือตอนนี้เนี่ยอาร์ตสงสัยมาก ระหว่างเสียง กับแสงต่างกันยังไงครับ
อ่ะเงาชัดไหม
ชัด
เป็นมือไหม
เป็นมือ
เงาเป็นมือเลยใช่ไหมแสดงว่าแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรงถูกปะคือมันเดินทางมาตรงนี้มันก็ไม่ผ่านเดินทางมาตรงนี้มันก็ไม่ผ่าน แต่ผมเอามือไปบังหูได้ยินเสียงผมปะ
ได้ยิน
ก็ได้ยินใช่ป่ะแสดงว่าเสียงมันต้องเลี้ยวผ่านเข้าไปได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แค่นั้นเลยอย่างเนี้ยอย่างแรกที่มันต่างกันเลยก็คือว่าแสงมันเดินทางเป็นเส้นตรง แต่เสียงมันไม่อะ
แสงเดินทางเป็นเส้นตรงและ ไม่สามารถทะลุกับบางสิ่งบางอย่างได้
ไม่สามารถทะลุกับบางสิ่งบางอย่างได้
ไม่สามารถทะลุกับวัตถุบางสิ่งบางอย่างได้
จริงๆเสียงมันก็ไม่ทะลุบางสิ่งบางอย่างได้หรอกนะเสียงแต่เสียงมันวิ่งอ้อมได้
แต่เสียง อ๋อแต่มันอ้อมได้อ๋อเสียงมันอ้อมแต่แสงมันอ้อมไม่ได้
ใช่ใช่
ตรงอย่างเดียว
ใช่
อ๋อแล้วแสงเนี่ยมันมีสีไหม
เมื่อกี้เรามีเสียงมันมีความถี่ใช่ป่ะความถี่มันคือถ้าเกิดเสียงทุ้มมันก็เป็นความถี่ต่ำเสียงสูงมันก็เป็นความถี่สูงเนาะ
อ่า ครับ สูงครับ
นั่นแหละ
แสง
แสงก็เหมือนกันแสงความถี่สูงสูงหน่อยพลังงานสูงสูงหน่อยก็จะเป็นพวกแสงสีม่วง ที่เราท่องกันมาเนี่ยแดงส้มเหลือง เขียว น้ำเงินม่วงเนี่ยไล่ตามพลังงานแสง
อ๋อคือ พลังงานแสงที่ต่ำ คือพวกแดง
ใช่ ใช่แล้วถ้ามันต่ำกว่านั้นเราก็เลยเรียกว่าอินฟราเรดเนี่ยก็คือต่ำกว่าแดง
พลังงาน
ถ้าสูงกว่าม่วงเราก็เรียกอัลตราไวโอเลตก็คือสูงไปกว่าแสงสีม่วง
อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากจะ เห็น หรือว่าเข้าใจง่ายขึ้น มี ห้องที่เป็นแบบว่าห้องโชว์การหักเหของแสงหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
มันมีห้องโชว์การผสมสีแสงอยู่ในนั้นนะ
ผสมสีแสงเหรอครับผมตรงนู้นใช่ไหมครับ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
คิดดูว่าเขานึกจะไปเขาก็ไปเขาไม่รอผมเลยเดี๋ยวเราวิ่งตามไปดีกว่าครับไม่ทันแล้ว เมื่อสักครู่เนี่ยคือพี่เอกบอกว่าเราจะมาดูเรื่องของการผสมสีกัน
อ่ะทีนี้ก่อนจะผสมสีเนี่ยเราต้องเข้าใจพื้นฐานบางอย่างของแสงก่อน อันนี้เป็นงานชิ้นเอกของนิวตันเมื่อสมัยก่อนเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราหมุนตัว ปริซึมดีๆเนี่ย มันจะไปถึงจุดที่แสงมันเริ่มแตกเป็นสีอื่นเห็นไหมสีม่วง สีแดงชัดๆแล้วเนี่ยเห็นไหมแสงสีขาวเนี่ยมันประกอบด้วยแสงหลายสี อันนี้คืออย่างแรกที่เราควรจะเข้าใจ ที่เราก็จะลองทำ reconstruction ของมันใหม่
ครับผมครับ
เราก็จะทำ reconstruction ของมันใหม่นิดนึง ก็คือว่าอันนี้คือแสงสีเขียวใช่ไหม อันนี้คือแสงสีน้ำเงิน อันนี้คือแสงสีแดง
ครับผม
เราจะเห็นว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราผสมแสงสี เขียวกับแสงสีแดงล่ะเราได้อะไร
สีส้ม
ได้สีเหลืองๆเนาะ
อ๋อสีเหลืองอ่า
เหลืองๆส้มๆ แล้วก็เห็นว่าสีขาวของเราเนี่ยจริงๆมันคือแสงสามสีผสมกันเห็นไหม
อืม
มันค่อนข้างขาว จริงๆแล้วแสงที่เราเห็นเนี่ยก็จะซับซ้อนกับเสียงนิดนึงที่ว่าโอเค ความถี่มันให้เสียมันให้สี ซึ่งเราก็เลยนึกว่าอ๋องั้นเราก็สามารถแทนมันด้วยตัวเลขหมดเลยก็ได้สิ คือมันเป็นความถี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ความจริงตาเราทำงานมากกว่านั้นก็คือว่าเราเห็นแสงแล้วเราก็จับมาผสมกันด้วย เพราะว่าในตาเราเนี่ยมี cone cell ที่รับแสงเนี่ย เป็น cone cell สามสี ก็คือตามนี้เลย ก็คือเป็น cone cell สีเขียว cone cell สีน้ำเงินแล้ว cone cell สีแดง
อื ก็คือประมาณนั้น ถ้ากับว่าสรุปสั้นๆเลยก็คือ
แสงสีขาวเนี่ยเป็นแสงที่ประกอบจากสีอื่นๆถ้าเป็นแสงความถี่เดียวเนี่ยมันก็จะมีสีเฉพาะเป็นของตัวเอง
อ่ะ ครับผมและทีนี้เรื่องของแสงเนี่ยเขาเดินทางเนี่ยแสงกับเสียงอะไรไวกว่ากัน
ก็เดินทาง เห็นฟ้าแลบก่อนหรือได้ยินเสียงฟ้าร้องแต่เราต้องจินตนาการว่าฟ้าแลบกับฟ้าร้องเป็นเหตุการณ์เดียวกันมันเกิดขึ้นการย้ายประจุเหมือนกันแต่เราเห็นก่อนแล้วสักพักหนึ่งเราก็ได้ยินเสียง
อ่ะ ครับ ครับ ใช่
แสดงว่า
แสงมาก่อน
แสงมาก่อนแสดงว่าแสงเร็วกว่า
เร็วกว่า แต่ถ้าเกิดว่าแสงถูกบัง
ก็ไม่เห็นไง
<laughs> ก็ไม่เห็น
ใช่ใช่
ก่อนที่เราจะอธิบายเครื่องตัวนี้ได้เนี่ยพี่เอกบอกว่าเราสามารถหาวิธีการอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
เอา
นั่นก็คือการจับปลาถูกไหม
นั่นคือการจับปลาใช่เคยจับปลาไหม
การจับปลาแบบไหนก่อนต้องถามว่าแบบไหนก่อน
ต้องแบบถือฉมวกไปจับปลา
เป็นคนแบบว่าคนป่า
ไปเนี่ยคนป่าเจอปลาปุ๊บเอา
เฮ้ยเจอปลาเฮ้ยอะเจาะ
นั่นแหละปกติสมมติผิวน้ำตรงนี้ คุณเห็นปลาอยู่ตรงนี้คุณทำไง
ก็ยิงปลาปุ๊บ
ก็ยิงปลาก็ไม่โดน เพราะแสงมันหักเหไง
ใช่ มันไม่ได้ว่ายหลบผมเหรอ
จริงๆแล้วปลามันอยู่ ไม่ปลามันอยู่ต่ำกว่านั้นหน่อยนึงแต่คุณเห็นว่ามันสูงขึ้นพอแสงพยายามจะเข้าไปมันก็พยายามจะฉีกออกจากแนวตั้งฉาก
อ๋อ
แต่ ถ้าเกิดว่ามุมมันกว้างมากๆคือเห็นป่ะคุณพุ่งมาอย่างนี้แล้วคุณก็ฉีกออกไปอีกใช่ไหม ทีนี้แต่ถ้าคุณพุ่งมาไกลเกินไป มันฉีกออกไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ต้องสะท้อนกลับ การสะท้อนกลับหมดเนี่ย ก็คือการที่แสงไม่วิ่งออกจากตัวกลางเนี่ยย้อนกลับเข้ามาในตัวกลางหมดเลย แม้ว่าจะไปถึงผิวตัวกลางแล้วเนี่ย เราเรียกว่าการสะท้อนกลับหมดซึ่งเราเอามาใช้ในการส่งแสงผ่านใยแก้วเห็นปะคือมุมระหว่างผิวใยแก้วกับแสงอ่ะมันต่ำมากจนมันต้องสะท้อนกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นแสงมันก็จะวิ่งอยู่ในใยแก้วอย่างเดียวเพราะฉะนั้นใยแก้วจะโค้งแค่ไหนก็ได้ แสงก็สามารถส่งจากพื้นขึ้นมาถึงข้างบนได้
ถือว่าได้ความรู้เยอะเลยนะครับจากพี่เอกนะครับผมยังไงวันนี้เนี่ยพอมาเจอพี่เอกเนี่ยต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่าทั้งเสียงทั้งแสง รู้หมดแล้ว เกิดประโยชน์มากๆเลยผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่นะครับจะได้ประโยชน์มากเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่เอกครับผมที่มาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนนะครับผม
ครับ
วันนี้เราได้เข้าใจเรื่องของเสียงและแสงในแง่มุมต่างๆที่เราอาจจะไม่เคยได้ศึกษามาก่อนและนอกจากนี้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้ที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นอาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริงเพียงแต่รอการค้นหาคำตอบและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาชมนิทรรศการวิทยาศาสตร์นะครับที่นี่มีให้เลือกถึง4พิพิธภัณฑ์ด้วยกันนะครับมีให้เลือกตามความสนใจเลยนะครับและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายพร้อมกับความรู้ที่ทุกคนจะได้กลับไปอย่างเต็มอิ่มแน่นอนสำหรับวันนี้ Artwork ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ